โอ้โหวันเสาร์ครับบรรยากาศสวนป่าตะเคียนฮะ บรรยากาศดีเลย เดี๋ยวนะข้างในมีคนหาเห็ดด้วย เดี๋ยวน้าเล็กจะลองเข้าไปดูซิว่า เขาได้เห็ดกันหรือเปล่านะ เพราะว่า ฝนตกเมื่อหลายวันก่อนนะน้ำแถวนี้นองเลย นะ เนี่ย ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว พอน้ำแห้งแล้วก็ถ้ามีแดดแรงๆนะ ก็จะมีเห็ดนะ อ่ะเดี๋ยวไปดู โอ้น้าเล็กเดินเข้ามาเห็นไหมโอ้ย ดอกใหญ่เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ดอกใหญ่ดอกงามเลยเห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงบางคนเรียกว่าเห็ดก่อแดง เดี๋ยวเราเก็บไปฝากคนที่เข้ามาหา นี่ฮะ ดอกใหญ่ๆเลย สวยงามมาก นี่ฮะ สอหอเป็ดเนี่ยใช้เวลาว่าง ก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยมาหาเห็ด <laughs> อ่ะเนี่ย เนี่ยดอกสวยๆเนี่ยเนี่ย
ขอบคุณครับเออเห็ดแดงกำลังออกเลย
อืม อืม
เห็ดน้ำหมาก
นี่ฮะดู เอามาหา เป็นไงได้ได้เยอะไหม โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยพอแกงเลยนะเนี่ยนะ เช้าเช้าเดินออกกำลังกายมาหาเห็ดกัน นะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะเพราะว่า โอ้โหนี่นี่นี่เดินเขี่ยเดินเนี่ยดูสิเนี่ยมาเดินเขี่ยเดินเหยียบเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ดูไม่นี่ไม่เห็นชัดนะ
นี่สายตาวัยรุ่นกันทั้งหลายเนี่ย อ่ะนี่ก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งนะ อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดข่านะ รสชาติมันจะ เขาเรียกว่า มัน หึนหึน <laughs> มัน มันซ่านะมันโอ้โหยางเยอะ กว่าจะได้กินเนี่ย ต้องเอาไปย่างไฟแล้วไปตำน้ำพริก นะ ก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยชอบกันนะ ก็กินได้เหมือนกัน ก็นี่แหละฮะเป็นวิถีของ ชาวแฟลตเรานะบางที ว่างๆนะตื่นเช้ามาเดินออกกำลังกาย แวะมาหาเห็ดกันด้วยนะ ได้ทั้งสุขภาพกายแล้วก็ได้ทั้งอาหารด้วยนะ นี่ก็มันก็อยู่ที่คนชอบเนาะบางคนชอบกินก็ หากันแบบนี้ บางคนก็มาชอบหาแต่ไม่ชอบกินนะก็มีฮะ ก็เหมือนน้าเล็กอ่ะก็ไม่ได้ชอบกินอะไรมากมาย นะก็มาหามาแบ่งปันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว นะอ่ะเช้านี้ก็พามาชมบรรยากาศ ป่าเห็ด ช่วงเดือนกันยายนนะก็ยังมีเก็บกันเรื่อยๆขอให้ฝนตก นะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ